คราวนี้ทีมโค้ชอาจจะช่วยเสริมนิดนึงว่าถ้าไปในมิติของเขตพื้นที่เนี่ยสองตัวนี้มันจะทำให้สามารถขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้นได้ยังไงนะคะทีมท่านผอ.ชนิดาภาจะช่วยลองอธิบายนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะสำหรับเทคนิควิธีการในหัวข้อ 7.3 นะคะ 7.3A จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะเราก็จะมีเทคนิควิธีการด้วยการที่ประสานกลุ่มงานที่รับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพัฒนาครูหรือกลุ่มศึกษานิเทศที่อาจจะร่วมกันทำอยู่นะคะให้รายงานข้อมูลไปยังสบส.หรือศูนย์บริหารงานการพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะแล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์การประเมินที่กำหนดนะคะ ผลคะแนนก็จะขึ้นอยู่กับกลุ่มที่รับผิดชอบนะคะถ้าเรารายงานข้อมูลไปครบถ้วน ตัวนี้เราก็จะได้คะแนนเต็มก็คือจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก35%ขึ้นไปเราก็จะได้5คะแนนเต็มค่ะ สำหรับตัว 7.3B นะคะอันนี้จะเป็นตัวที่ดึงข้อมูลมาจากมาตรฐานเขตนะคะ เราก็อาจจะ แนะนำชี้แจงนะคะบุคลากรในสำนักงานเขตนะคะให้ทราบว่าการดำเนินการตัวชี้วัดตัวนี้ มันจะมีผลกับคะแนนของ PMQA ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขตพื้นที่เนี่ยต้องตอบตัวมาตรฐานเขตนะคะให้ถูกต้องแล้วก็ตรงประเด็น นะคะเราถึงจะได้คะแนน PMQA ในระดับที่ดีขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านผอ.ชนิดาภานะคะเป็นตัวที่น่าจะปฏิบัติโดยปกติอยู่แล้วด้วยนะคะ